เดี๋ยวจะให้ฟังฟังหลวงพ่อดูว่าสิ่งที่เรามารวมกันณวันนี้ ก็ไม่ใช่บังเอิญหรอก ที่เรามาได้ก็เพราะว่าอาศัย ความทุ่มเทเนี่ยแหละทั้งชีวิตจิตใจของครูบาอาจารย์เรา ตั้งแต่พระเดชหลวงปู่เนี่ยคนวิชาธรรมกายกระทั่งมาถึงคุณยายมาถึงหลวงพ่อเรา กระทั่งคุณยายมาสร้างวัด แล้วหลวงพ่อจะมาต่อต่อต่อเนี่ยถ้าไม่เป็นโอกาสให้พวกเราสร้างบารมีในวันนี้ แล้วก็รู้ล่วงหน้านะหลวงพ่อก็รู้ล่วงหน้าว่าเนี่ยภายภาคหน้าเนี่ยการสร้างบารมีบุคคลเราก็เจออุปสรรคใหญ่มาก ก็เหมือนที่พระมหาสัตว์เนี่ยแหละ ได้ทรงดำเนินเนี่ยก็เจอเนี่ยเจออุปสรรคมากมาย ก็อยากให้พวกเราฟังความฝันของหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อจะเล่าเองนะวันนี้ให้หลวงพ่อท่านเล่าเอง อ่ะเรามาความฝันหลวงพ่อที่ท่านเดินบนเส้นทางอันยาวไกลกันดีกว่าอ่ะเชิญชม
พอนั่งสมาธิเสร็จก็นอนนะ คืนนั้นก็ฝันไปว่า เห็นถนนเส้นหนึ่งนะ ยาวไปไกลถึงไหนก็ไม่ทราบนะ แต่ปลายถนนนั้นเห็นความสว่างเจิดจ้า พระเดชคุณหลวงปู่ท่านมาอยู่ข้างเนี้ยข้างซ้ายแล้วท่านบอก เดินไป เดินไปบนถนนเนี่ย ก็ มองไปที่ถนนที่ท่านบอกให้เดิน ท่านเรียกชื่อนะ ตอนยังเป็นคฤหัสถ์อยู่ ฆราวาสอยู่ ให้เดินไป พอก้มลงไปที่ถนน โอ้โห มันมีเศษแก้วแตก โอ้เรียงแน่นเลยนะ เรียงแน่นไปหมดเลย เต็มถนนยาวสุดปลายทางเลยในความรู้สึกที่ยังจำมานี่เลยนะ เหมือนเราเดินเท้าเปล่านี่นะ เหยียบไปบนลูกลัง ยุนยุนแต่มันไม่ถึงกับของแหลมที่แต่มันตำเข้าไปนะ คือเศษแก้วมันก็ไม่ตำเท้านะคือหลีกไม่พ้นเลยบนถนนเส้นนั้นมีแต่เศษแก้วที่อัดแน่นเลยเหมือนปูที่เศษแก้วทั้งถนนเลย ท่านก็ให้กำลังใจไปเรื่อยนะท่านอยู่ข้างๆนะ เดินไปเดินไป ก็เดินไปเดินหยอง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 เดิน จนถึงปลายทาง แต่ปรากฏปลายทางเป็นชายหาด และสุดชายหาดก็เป็นท้องทะเล ที่ไม่เห็นฝั่งเลยเนี่ย เดินก็เดิน แล้วท่านก็เดินไป แต่ท่านจะเดินลอยๆเนี่ย เหนือน้ำ เหนือน้ำขึ้นมา แต่ครูไม่ใหญ่เดินบนผิวน้ำเอ๊ะไม่จมแฮะเออ ท่านบอกเดินไปอีกเดินไปอีก ก็เดิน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 ไป ไปถึงท่านบอกตรงเนี้ย เป็นกลางทะเลแล้ว หยุดตรงนี้ แล้วก็ปักหลัก เอ๊ะจะไปเอาหลักที่ไหนกลางทะเล แต่พอนึกเท่านั้นนะ มันมีเสาใหญ่ๆนะ มาจากไหนก็ไม่ทราบมาทางอากาศ มาถึงก็ปักจึ๊กลงไปเลย ถึงก้นทะเล ทะเลลึก ท่านบอกว่านี่เป็น ศูนย์กลางของทะเลถ้าเดี๋ยวนี้ก็คงเหมือนสะดือทะเลไงเลยนี่นะ จึ๊กลงไป หลายหลาย หลักเลยแหละเยอะแยะไปหมดเลย แล้วท่านก็เรียกชื่ออีกบอกให้อยู่ตรงเนี้ย ท่านก็เดินเหนือผิวน้ำไปนะ สุดสายตาเนี่ย ที่น้ำจรดขอบฟ้านั่นแหละ แต่เสียงที่ท่านพูด ประกาศก้องให้สัตว์ในน้ำมันเลย มาเนี่ย บอกมานี่มามาตรงเสาหลักแล้วก็เรียกชื่อครูไม่ใหญ่ เนี่ยที่ปักอยู่ตรงนั้นน่ะ มา มาตรงนั้น อย่าไปตรงโน้นทางนั้นเป็นทางของมารเขา แต่ถ้าไม่ได้ใช้คำว่ามารท่านใช้คำ ตรงเป๊ะนั่นเลย เออก็แปลกนะพูดสุดขอบฟ้านั่นน่ะ แต่เสียงมาถึง ครูไม่ใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงกลางทะเล ตรงเสาตรงนั้นน่ะ สัตว์น้ำมากันโกลาหลเลยโอ้มากันเยอะแยะหมด มา แล้วภาพหลวงปู่หายไปไหนก็ไม่ทราบเลย เห็นแต่สัตว์น้ำมา ปลาใหญ่ปลาเล็กปลานู่นปลานี่ นี่ตัวใหญ่ๆตัวโตมาเยอะแยะหมดเลย มันแปลกทั้งพอมาถึงหลักเนี่ย มันเป็นคน เป็นคน มีบางตัวแค่นั้นเอง มาแล้วฮึ มันยังเลยเป็นปลาต่อ เออ อ่า แต่ที่มาแล้วที่มาถึงหลักเป็นคนเลย แล้วก็ตื่นเลย เอ๊ะทำไมท่านไม่เฉลยให้ฟังเนี่ย เราจะได้เข้าใจเนี่ย
สาธุ
ของฝันนี้หลวงพ่อนั่นฝันตอนก่อนบวชนะ และไม่เชื่อไม่น่าเชื่อหลวงพ่อฝันติดต่อกันสามเดือนนะ ท่านบอกแปลกมากเลยฝันทุกวันเลยนะแล้วก็จะเอาความนี้ฝันนี้ไปเล่าให้คุณยายฟังคุณยายท่านก็จะนั่งเข้าที่แล้วก็ทำนาย นี่ก็เป็นหนึ่งในความฝัน อยากจะรู้ไหมคุณยายท่านทำนายว่าไง
อยากรู้ค่ะ
อ่ะเราชม ต่อไปเลย
ท่านก็บอกว่าที่คุณฝันเนี่ย ต่อไปในอนาคตคุณจะต้องไปปักหลักสอนธรรมะ เป็นศูนย์กลาง ที่จะเผยแผ่ธรรมะ แต่เส้นทางที่คุณจะเดินทางไปเนี่ย เพื่อจะไปตั้งให้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเต็มไปด้วยอุปสรรค อุปสรรค มากมาย แต่คุณก็จะเดินไปได้ เพราะมีพระเดชคุณหลวงปู่ท่านดูแลอยู่ โอ้เนี่ยฟังแล้วชื่นใจเนี่ย จนกระทั่งหมดอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของมีคมแหลมๆคมๆคอยทิ่มๆนำๆกันนะ แต่จะทิ่มยังไงจะตำกันก็ไม่เข้า และคุณก็จะต้อง เดินทางต่อไป ที่คุณเดินไปบนผิวน้ำ น้ำ คือกาม เหมือนชาวโลกทั้งหลายนั่นแหละ ที่เขาติดกามกัน คลองเรือนทางโลกนั่นนะ ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือห้วงน้ำคือกาม แต่เนื่องจากท่านไม่รู้ภาษา คุณจะไม่ได้คลองเรือน เพราะว่าเดินอยู่บนผิวน้ำ ปกติ คนที่จะเดินบนผิวน้ำเนี่ยไม่มี มีแต่อยู่ในเรือ นี่นะ <laughs> ในแพ นี่ไปด้วยตัวของตัวเอง นี่โดยมี พระเดชคุณหลวงปู่เนี่ย แต่สมัยนั้นจะบอกหลวงพ่อวัดปากน้ำ จะคอยประคับประคองไว้ จนกระทั่งไปถึงนี่คำของท่านนะ อย่าต่อว่าครูไม่ใหญ่นะ พอไปถึงกลางทะเลคือสถานที่ที่ท่านเห็นว่าเหมาะสม และท่านบอกให้หยุด ก็คือสถานที่ที่จะเป็น ที่เผยแผ่ธรรม ที่เนื่องด้วยท่าน อ่าก็คือพุทธศาสนาวิชาธรรมกายนี่แหละ หลักที่ปักก็คือการสร้างสถานที่ขึ้นมา แต่มันจะไม่ได้เกิดขึ้นในตอนนี้ จะเกิดขึ้นในอนาคต นี่ ถึงจะมีอุปสรรคอย่างไรเนี่ย ก็สำเร็จ นี่นะ ท่านว่าก็จะปักหลัก อย่างมั่นคง และหลักที่ปักลงกลางทะเล คือทะเลแห่งความรู้ ปักไปถึงก้นทะเล แปลว่าคุณจะ เข้าถึงแทง ท่านภาษาท่านนะ แทงตลอดในธรรม นี่ในในวิชาธรรมกาย นี่นี่นี่ท่านว่านะหลักจึก ป๊อกนี่อ่ะลงไปปักแน่นเลย <laughs> นี่ไง และหลวงปู่ ท่านจะไปช่วยตาม นี่นะ มนุษย์ผู้มีบุญมา แต่ยังมีกิเลสอยู่ เพราะนั้นสัตว์น้ำทั้งหลายนั้น ที่ ตกอยู่ในห้วงแห่งกามสุขนั่นแหละในกามนั่นแหละ แบบครองเรือนแบบชาวโลกนั่นนะ ตัวเป็นๆนะเป็นมนุษย์ แต่ใจเนี่ยยังไม่หลุดจากสิ่งเหล่านั้น นี่ในการครองเรือนมีทุกข์มีอะไรต่างๆ แต่ละพัด ก็จะถูกท่านไปตามมา ให้มาในที่ที่จะเผยแผ่ตรงนี้นะ พอมาถึงหลัก ที่คุณปักอยู่ เขากลายเป็นคน เออแล้วส่วนหนึ่งที่ ฮึ มาแล้วไป เออเขาก็จะไปเป็นเหมือนเดิม เนี่ยที่เขามาเรียนธรรมะกับคุณ จิตใจก็จะสูงขึ้น แล้วก็พ้นจากความรู้สึกแบบชาวโลกทั่วๆไป แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต นี่สิบนาทีที่ท่าน ตรวจตราไปดูนะ เออที่นี้คุณไม่อยากมาทบทวนนะ อืมแม่นนันเดียวกันเลย ก่อนบวชเนี่ยไม่เจอมาร พอบวชพระก็เลยนะ อ๋อเขามาเลยเนี่ยเหมือนเราเป็นศิษย์พระตถาคต ท่านอยู่มาได้ ยี่สิบเก้าปีไม่เคยเจอมาร ครูไม่ใหญ่ยี่สิบห้าปี ไม่เคยเจอ นี่ เจอปีนั้นแหละ <laughs> ตามบ้านนั่นแหละเพราะว่ามารทำอะไรไม่เป็น นอกจากเบียดเบียนพระ มันอย่างนั้นนะ